ออดเฮ็ดหยัง มึงหาหลักฐาน มากัดโฟมเลยออด จะพังมันจะพัง อืม อืม เนี่ยออดมากินแหนแดง แหนแดงในบ่อ บ่อกองโฟมคือแม่เลี้ยงไว้หน่อยๆนะเดี๋ยวนี้ อืม แซ่บแห้งปะ แต่ว่าก่อนจะได้กินแหนแดงอ่ะเพิ่นกัดกล่องโฟมออกก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ถึง พอเพิ่นกัดออกแล้วคอเพิ่นเข้ามาถึงจังเพิ่นกินได้ฉลาดแห้งนะคะ อืม แซ่บอ่ะ คือจะแซ่บแห้งเนาะ อิ่มยัง บ่ทันอิ่มเลยค่ะนี่ บ่ทันอิ่มอยู่ อ่ะกินให้อิ่มเลยเด้อ อืม ตุน แซ่บบ่แซ่บบ่ อิ่มแล้วบ่ ค่ะนี่กัดกล่องโฟมแล้วเพื่อจะได้เงยคอเข้ามาทางกินข้างในได้ ฉลาดแห้ง อืม อืม กินเกือบเบิดบ่อเลยตัวนี้ เหลือบ่อนี้ เหลือบ่อนี้ กินเอาจนเกือบเบิดเลยอ่ะ อาจารย์ ในคลิปนี้นะคะ แม่ก็เอาความน่ารักของน้องออดมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าค่ะ